3,500หนูโอเคแล้วค่ะ
1,500เลย1,500 1,500 2,000 2,000 2,500 2,500
รักนะตอนนั้นแฟนคลับใครอ่ะ
ไปขับรีฟ
เออ ออเน
ไปนะคะโอเนสนะ2,500นับหนึ่ง2,500นับสองสามไหม3,000นะ
ส
ไหมไปจากเต้ยเลยนะจะบอกว่าอยู่ใกล้ๆหอมมาก ตัวจริงเป็นแบบว่า
แฟนคลับโตโน่เหรอคะ
<laughs> อันนี้ทุกคนพึ่งพิงโตโน่กันหมดเลยนะคะ
การนภัสนะคะการนภัสการนภัส
มีไหมมีไหม2,500นะตอนนี้2,500นับครั้งที่หนึ่ง ฮะ เท่าไหร่นะ ปรึกษากันอยู่นะคะ ขออนุญาตคุณแม่อยู่2,500นับครั้งที่สอง เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ
3,000 3,000เหรอคะ
3,000 3,000 3,000นะคะอ่ะ3,000แล้วค่ะ3,000นับครั้งที่หนึ่ง สู้ไหม ไปขับเนส
3,500 3,500
3,500 3,500มา3,500นับครั้งที่หนึ่งค่ะ3,500นับครั้งที่สองค่ะ3,500สู้ไหม3,500สู้ไหมคะทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันจะได้สวยเหมือนเต้ยนะ3,500 3,500นับครั้งที่ นับครั้งที่ นับครั้งที่
อยากชวนพี่โก้ออกมาด้วย
โอ้ พี่โก้
พี่โก้พูดเก่งมาก
ก็ปั่นเร็วมากนะคะ <laughs> ปั่นขึ้นมากเลยนะคะอ่ะ3,500มีไหมคะ โอเคถ้างั้น